โรงเครื่องหินนี้เท่มากเลยครับพ่อ ใช่ไหมล่ะ พ่อสร้างเองกับมือเลยนะ แล้วโรงเครื่องหินใช้ทำอะไรได้บ้างครับ เราสามารถแกะสลักหินให้เป็นของได้หลายอย่างเลย เช่นหินขูดเป็นต้น แล้วหินขูดเอาไว้ใช้ทำอะไรครับ ใช้อัปเกรดสิ่งปลูกสร้างและสร้างไอเทมชิ้นอื่นๆยังไงล่ะ แม่ของลูกเองก็ใช้หินขูดเพื่อทำความสะอาดหนังสัตว์ด้วยนะ ยอดเลย สอนผมสร้างหินขูดได้ไหมครับ แม่คะ เกลือมาจากที่ไหนเหรอคะ จากปลาดาวที่ถือกำเนิดในทะเลที่เค็มปี๋ แล้วทำไมทะเลถึงเค็มมากเลยล่ะคะ เพราะน้ำตาของเลวีอาธานผู้โดดเดี่ยว ในทะเลมีเลวีอาธานผู้โดดเดี่ยวอาศัยอยู่ เขาว่ายน้ำไปทั่วห้วงทะเลลึกเพื่อค้นหาเนื้อคู่ของเขา บางครั้งเขาก็รู้สึกโศกเศร้าและโดดเดี่ยว แล้วเขาอดไม่ได้ที่จะร้องไห้ แต่ทะเลเค็มมากเลยนะ เขาคงต้องค้นหามานานมากแล้วแน่ๆเลย อย่ากังวลเลยลูกรัก เขาจะต้องพบเธอในที่สุด แล้วพวกเราล่ะคะคุณแม่ เราจะได้พบกับชนเผ่าของเราอีกครั้งไหมคะ แน่นอนสิจ๊ะ เอาล่ะ ตอนนี้ไปที่ชายหาดพร้อมกับ ทิมมองหาปลาดาวและเก็บเกลือกลับมาเพื่อใช้ในการปรุงอาหารเย็นสิ หืม ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า ทำไมทะเลถึงได้เค็มแบบนี้ โอ้ ดูนั่นสิ เด็กๆเก็บเกลือกลับมาแล้ว ฉันสงสัยจังเลยว่าเราจะค้นพบวิธีแยกเกลือออกจากทะเลได้ไหม ที่รัก พอจะมีอะไรให้ผมทานบ้างไหม รอก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะทอดหัวผักให้ทาน อย่าปล่อยให้เตาไหม้ อย่าปล่อยให้เตาไฟมอดดับซะล่ะ เราจำเป็นต้องใช้พลังงานกันเยอะมากเลยนะ ทานเห็ดสีแดงพวกนั้นไปก่อนสิ มันช่วยให้อิ่มท้องได้นะ อร่อย เห็ดพวกนี้อร่อยมาก ฉันรู้สึกได้ถึงพลังงานที่เต็มเปี่ยม งั้นคุณช่วยเก็บท่อนไม้ให้ฉันหน่อยได้ไหม เราจำเป็นต้องใช้ท่อนไม้ในการก่อสร้างและปรุงอาหารนะ อย่าลืมเก็บกิ่งไม้กลับมาด้วยล่ะ คุณสามารถเก็บกิ่งไม้ได้ง่ายๆด้วยการตัดพุ่มไม้ คลังของคุณมีพื้นที่จำกัด หากพื้นที่คลังของคุณเต็ม คุณจะไม่สามารถเก็บอะไรได้อีก คุณอาจต้องขยายขนาดของคลังของคุณ หรือโยนไอเทมบางชิ้นทิ้งไป ว้าว เลเวลสี่แล้ว